สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ลุงบุญจะพาเพื่อนๆมาชม การ ใช้ยา มาฉีดบำรุงหน้ายางกันนะครับ เพื่อป้องกัน ท่อน้ำยางอุดตันนะครับ ออกมาชมกันครับว่าลุงบุญจะ มีวิธีการ ฉีด พ่นหน้ายางเพื่อ ป้องกันเชื้อราเพื่อป้องกันท่อน้ำยางอุดตันนะครับ วันนี้ ลุงบุญจะพามาชมครับมาชมกันครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็ได้ นำ ยานะครับน้ำยา ฉีดพ่นเพื่อกันเชื้อรานะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราและก็ ป้องกันท่อน้ำยาง อุดตันนะครับ นี่ครับ ยางที่จะทำการฉีดนะครับ ก็เป็นยางที่อายุ ก็ เกิน 15 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่ายางของลุงบุญ ได้ทำการกรีดหมดไปแล้วนะครับ เปลือกแรกนะครับ ทั้ง3หน้านะครับ กรีดหมดไปแล้ว นี่ก็มาเป็นเปลือกที่2นะครับ วันนี้จะมาทำการฉีดพ่นนะครับ นี่ครับ วิธีการฉีดพ่นก็แค่นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยว ลุงบุญจะพาเพื่อนๆมาครับ ทำการฉีดพ่นน้ำยาเพื่อ ป้องกันเชื้อราและก็ป้องกันการอุดตัน ของท่อน้ำยางนะครับ ป้องกันการอุดตันของท่อน้ำยาง น้ำยางของเราก็จะ ออกเยอะขึ้นมาอีกนะครับ ตอนนี้ราคายางก็ ดีขึ้นนะครับ เถิบขึ้นมาหน่อยก็ ฉวยโอกาสนี้กันนะครับ ผู้ทำการกรีดยางชาวสวนยางก็ใช้ น้ำยาไม่ใช่ยาเร่งนะครับ นี่เป็นยาที่ใช้สำหรับ ป้องกันท่อน้ำยางอุดตัน แล้วก็ป้องกันเชื้อรา เป็นการบำรุงหน้ายางซึ่งเป็นยางแก่แล้วนะครับ อายุเยอะแล้วซึ่งเป็นยางแก่แล้ว ก็ ทำการฉีดพ่น น้ำยานะครับ น้ำยาที่ลุงบุญฉีดพ่นนี่ไม่ใช่ กระป๋องน้ำยานะครับ เป็นแค่ กระบวยฉีดแค่นั้นเองนะครับ ส่วนน้ำยาก็จะเป็น น้ำยา ที่ลุงบุญสั่งมาจาก ใน โทรศัพท์นี่แหละครับ เพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ใน Lazada ใน สถานที่ที่เขามีขายใน Facebook นี่แหละครับ ก็ส่วนจะเป็น น้ำยาตราอะไรนั้น ลุงบุญบอกตราหรือว่ายี่ห้อไม่ได้นะครับ แต่ก็ให้เข้าไปดู ที่มีตราเป็นรูป สัตว์ใหญ่ๆคู่บ้านคู่เมืองเรานั่นแหละครับ นั่นนะครับ สีดำๆตัวใหญ่ๆนะครับตรานั้นแหละครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ก็นี้ครับวิธีการฉีดพ่นก็ ใช้น้ำยาใส่แล้ว ประมาณ พอประมาณกับการที่เราจะใช้นะครับ วิธีการฉีดก็แค่นิดเดียวเองครับรอดูดิครับ น้ำยาก็จะไหลซึมไปทั่วหน้านะครับ แค่นิดเดียวเองนะครับ นี่คือเป็นการ ฉีดพ่นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับลุงบุญฉีดแค่นิดเดียวเองครับ แค่นี้ครับ เขาก็จะไหล แค่ ครั้งเดียวเขาก็จะไหล ซึมไปตามหน้ายางเลยนะครับ ก็เมื่อฉีดพ่นแล้วก็ให้เว้นการกรีดไว้1 คืนนะครับ เว้นการฉีดพ่นไว้1 คืน แล้วก็มาทำการ กรีด ในวันรุ่งขึ้นนะครับ ยางก็จะ ออกเพิ่มขึ้นมานะครับ เข้าในช่วงฤดูที่ ฝนตกหน้ายางของเราก็จะไม่ เกิดเชื้อรานะครับ ไม่เป็นเชื้อราดูดิครับ หน้ายางก็จะไม่เป็นเชื้อรา นี่ครับ ยางก็จะได้เพิ่มขึ้น ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสทอง ของ เพื่อนเกษตรกร ผู้ปลูกยางนะครับ เป็นโอกาสทองยางขยับราคาขึ้นมา ก็ลุงบุญแนะนำนะครับ ให้ใช้ น้ำยารักษาหน้ายางนะครับ ป้องกันเชื้อรา บำรุงหน้ายางป้องกันท่อน้ำยางอุดตันนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ใน Lazada นะครับใน Shopee ก็ search เข้าไปดูนะครับ ยี่ห้อก็ ลุงบุญไม่สามารถที่จะบอกเพื่อนๆได้นะครับ เพราะว่ากลัวจะ ติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ก็ไปดูที่ ตรา สัตว์ใหญ่นะครับ ประจำ ชาติไทยเรานี่แหละครับ สัตว์ใหญ่ตัวดำๆนะครับตรานั้นแหละครับ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ ในการ รักษาหน้ายาง ป้องกันหน้ายางของเราอุดตันนะครับท่อน้ำยางอุดตัน ปริมาณน้ำยางก็จะ ออกเพิ่มขึ้นนะครับ ปริมาณน้ำยางก็จะออกเพิ่มขึ้น ช่วงนี้ เป็นช่วงที่เรา ได้โอกาสนะครับยางขยับราคาขึ้นมาก็ ถือว่าเป็นการพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เอาช่วงฉาบฉวยแบบนี้เลยครับ นี่คือเพื่อนเพื่อน ชาวสวนยางนะครับ วิธีฉีดพ่นก็ ให้ใช้ ป๊อกกี้นะครับกระป๋องป๊อกกี้ แบบนี้แหละครับ ก็ ใส่น้ำยาแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่ ต้องการจะลดความเข้มข้นของน้ำยานะครับ ก็สามารถที่จะ ใส่น้ำเข้าไปได้นะครับโดยอัตราการ ใส่ก็ ลุงบุญก็ใส่นะครับใช้อยู่ที่3 ต่อ 1นะครับ ใช้อัตราการผ่าผสมน้ำอยู่ที่3 ต่อ 1นะครับ ก็เพื่อลดความเข้มข้นแล้วก็ ป้องกัน ไม่ใช่ป้องกันแล้วครับคือ ช่วยประหยัดเราไปอีก ด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณภาพของน้ำยา จากที่ลุงบุญได้ใช้ได้เอามาทดลองใช้แล้วก็ไม่ ลดลงนะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ นี่ครับ วิธีการฉีดพ่นก็แค่นิดเดียวเองครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ช่วง โอกาสทองของเรามาถึงนะครับเพื่อนๆ เจ้าเกษตร เจ้าสวนยางนะครับ ก็แนะนำไม่ไปซื้อน้ำยามาป้องกันเชื้อรา มาป้องกันท่อน้ำยาง อุดตันนะครับยางของเราก็จะ ออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ลุงบุญก็มี เกิดความรู้ เล็กๆน้อยๆได้ รับรู้มาจากเพื่อนๆชาว เกษตรสวนยางเช่นเดียวกันนี่แหละครับ ก็ ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับขอแนะนำเพื่อนๆใช้ป๊อกกี้ผสม น้ำยาก็ไปหาใน สั่งซื้อใน Lazada ใน Shopee จาก็ สัตว์ใหญ่ประจำชาติเรานี่แหละครับ ตัวดำๆนั่นแหละครับ ก็ไปหาซื้อมานะครับก็วิธีฉีด ก็นิดเดียว นี่แหละครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ลุงบุญก็ได้ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อ ให้น้ำยางของเราออกเพิ่มขึ้นนะครับได้เยอะขึ้น ประหยัด เวลากรีดไปนะครับก็จะได้เพิ่มขึ้นช่วงโอกาสทองของเรานะครับชาวเพื่อนเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ใช้น้ำยารักษาหน้ายาง ท่านจะได้น้ำยางเพิ่มขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามมารับชมคลิปลุงบุญแล้วก็ชมโฆษณากันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ